สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่นพรกิ่งแก้ว นักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต รหัสประจำตัว ห้าหกศูนย์ห้าห้าสามแปด ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาวิเคราะห์เรื่องโครงสร้างหนี้ของบริษัทสหฟาร์ม บริษัทสหฟาร์มถือว่าเป็นบริษัทรายใหญ่ที่เป็นผู้ผลิตและส่งออกไก่สดและไข่ไก่นะคะ กำลังเผชิญปัญหาการขาดสภาพคล่องอย่างหนัก โดยมีข่าวการค้างค่าจ้างแรงงาน แล้วก็ค้างค่าวัตถุดิบการเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็มีกระแสการปิดโรงเลี้ยงไก่หลายๆแห่ง ในจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดลพบุรีค่ะ โดยมีผลกระทบมาจากพิษเศรษฐกิจโลกนั่นเองนะคะ การส่งออกที่ หดตัวแล้วก็มีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นทางด้าน ทางด้านวัตถุดิบการผลิต แล้วก็การปรับขึ้นค่าจ้าง สามร้อย บาทของรัฐบาลค่ะ รายงานข่าวระบุว่าสหฟาร์มเนี่ยกำลังรีบเร่งเจรจากับ ปรับโครงสร้างทางการเงินกับธนาคารหลายแห่ง โดยพบว่ามี สาม แห่งนะคะ ซึ่งได้แก่ธนาคารกรุงไทย ถือว่าเป็น เจ้าหนี้รายใหญ่นะคะ แล้วก็มีธนาคารอิสลามและธนาคารธนชาติด้วยค่ะ ทั้งนี้สหฟาร์มถือว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งนักวิเคราะห์มองเห็นว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อทางเศรษฐกิจในระดับมหภาคแน่นอนนะคะ เนื่องจากมีหลายกลุ่มอาชีพที่ได้รับความเดือดร้อนตามไปด้วย โดยเฉพาะผู้ค้ารายย่อยหรือว่าลูกเราที่ทำสัญญากับบริษัทและมีการลงทุนลงไปแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือการเกิดปัญหาติดค้างหนี้สินจนทุนหายกำไรหดของผู้ค้ารายย่อย ซึ่งกลุ่มเหล่านี้น่าเป็นห่วงกว่ากลุ่มแรงงานในระบบ เพราะว่ากลุ่มแรงงานในระบบได้รับการคุ้มครองจากทางกฎหมายอยู่แล้ว ทางราชทางราชการจึงควรเข้ามาแก้ไขปัญหา เพราะว่า อาจเกิดการลุกลามแล้วก็ส่งผลถึงสถาบันทางการเงิน โดย มีสัญญาณพบ การขาดสภาพคล่องนะคะ เนื่องจากทางกลุ่มพ่อค้าพืชไร่หยุดป้อนข้าวโพดซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบให้แก่บริษัท ซึ่งทราบมาว่าเกิดจากปัญหาที่บริษัทเนี่ยมีสภาวะหนี้สินเช่นเดียวกัน พร้อมทั้งเสนอให้กรมสืบสวนคดี พิเศษ ดี เอส ไอ เนี่ยเข้ามาสอบสวนข้อเท็จจริง กลุ่มลูกค้าในตลาดสดเนี่ยยังได้แสดงความกังวลอีกว่า หากมีปัญหาของ หากมีปัญหาของทางสหฟาร์มลุกลามปิดตัวโรงเลี้ยงเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิด ราคาของไข่ไก่แล้วก็ไก่สดเนี่ยเพิ่มตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนทั่วไปด้วย ทำให้เกิดความเดือดร้อนในเป็นวงกว้าง จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรีบหาแผนรองรับสถานการณ์เอาไว้นะคะ ทางด้านแหล่งข่าวจากธนาคารธนชาติเนี่ยได้ออกมากล่าวว่า ลูกหนี้รายดังกล่าวเนี่ยมีมูลค่าหนี้สินกับทางธนาคารเป็นหลักพันล้านบาท และได้รับการโอนหนี้จากการควบคุมกิจการกับธนาคารนครหลวงไทยนะคะ ซึ่งธนาคารได้เข้าไปดูแลตัวเลขทางบัญชีและพิจารณาตามหลักการบริหารความเสี่ยงแล้ว พบว่ามีแนวโน้มที่บริษัทจะเกิดความเสี่ยงในอนาคต จึงทยอยตั้งสำรองตั้งแต่โอนมา จนขณะนี้นะคะสำรองครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว รวมมูลค่าหลักประกันหลังจากนี้เชื่อว่าจะไม่มีลูกค้าสินเชื่อรายใหญ่รายใดที่เข้าข่ายต้องสำรองเพิ่มเช่นนี้ แหล่งข่าวจากธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือว่า T หรือ เค ที บี มองเห็นว่าธุรกิจไก่ยังเป็นธุรกิจที่เป็นไปได้ในปีที่ผ่านมา แต่ปีที่แล้วถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะแย่นั่นเองนะคะ โดยผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ย หลายรายก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน แต่บริษัทสหฟาร์มเนี่ยมีฐานะที่ย่ำแย่กว่าคนอื่น เนื่องจากการลงทุนในช่วงที่เป็นตลาดขาลง ปัญหาของบริษัทสหฟาร์มเนี่ยมีทั้งโครงสร้างทางการเงิน และก็ปัญหา ทางด้านบริหารการจัดการนะคะ ซึ่งธนาคารมองว่ายังมีธุรกิจที่ เป็นไปได้และก็สามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้อยู่ ในแง่ของธนาคารก็ยินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือปล่อยกู้เพิ่มให้กับบริษัทสหฟาร์ม เพื่อเพิ่มสภาพคล่องที่เป็นปัญหาของบริษัทอยู่ ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของบริษัทว่า ในการปรับโครงสร้างหนี้ในแง่ของธนาคารเนี่ยมีการสำรองไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยควบคู่กับการปรับโครงสร้างหนี้ โดยต้องดูความสามารถในการชำระหนี้แล้วก็รายได้ของบริษัทด้วย วันนี้ดิฉันก็จะขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ